สวัสดีครับแล้วก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ อยู่ที่ภาค หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม นะครับ วันนี้ผมไม่ได้แจกนะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กันครับ นี่คือ skin ใหม่ของผมเองนะครับ มา ไปวันนี้เราจะเอาตัวรอดกันนะครับ ไปแป๊บนึงก็โอเค อึบ มาครับ โอ้อยู่ที่หิมะพอดี เชื่อเปล่าไม่รู้นะ เพราะลงไปเจอแพทอะไรไม่รู้ อันนี้ผมได้โปรนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ ดูไปเรื่อยๆ ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวทำ EP แรกนะ EP แรกอันนี้ครั้งแรกนะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่หิมะเอามันเป็นป่านี่แหละ หรือหิมะวะ ดูเหมือนไม่ใช่ป่า ป่าเนี่ย ช่างเถอะป่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย อึ๊บปู เอะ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  ตัดไม้ก่อนนะครับ วันเดี๋ยวผมจะ อะไรนะเขาเรียกว่าสร้างบ้านใต้ดิน แบบเล็กๆนะครับ ก่อนอื่นหาไม้ทำอะไรอย่างนี้ก่อนนะ เอาคอปเปอร์ก็ได้ก็ยังดีครับ โอเค มา เออเออครั้งหน้าผมจะทำอะไรนะ รูปติด เอ้ยไม่ใช่ดิไม่รู้ ก่อนอื่นทำขวดครับเอ้ยทำไว้ก่อน เดี๋ยวก็ต่อด้วยขวาน ดาบ ที่ขุด ใช่ละโอเค ก่อนอื่นเราต้องหาเนื้อแกะกัน เออไม่ใช่ขนแกะ แป๊บนึง เมื่อกี้ทุกคนอาจไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะครับ นะลืมเปิดเสียง โอ้ มาครับ ไป เดี๋ยวเล่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไว้ข้างหน้า จ้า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  มันเป็นดินใช่ไหม นั่นแหละว่าแล้ว ว่าสร้างที่อยู่ก็ดีไหม เออเออ ตัดไม้เยอะๆก่อนเนาะ <coughs> แบตเหลือหนึ่งต้องชาร์จก่อน แล้วก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับบาย ตือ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  เจอหินแล้วเจอหินแล้ว นั่นนะโอเค ขุดหินมาเลยครับขุดหินหินหิน นี่แหละที่อยู่ของเราครับมา ปึ๊บปึ๊บ มา เออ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  น่าจะสักประมาณนี้นะแล้วก็ขุดต่อไปเรื่อยๆ ผมก็สร้างบ้านไม่ค่อยสวยนะ สร้างแบบไปเรื่อยมั่วซั่วนะ ครับ เอ็มยังสร้างหลังคาไม่เป็นด้วย โอ้ย สร้างแบบเป็นสี่เหลี่ยมหมดแล้วครับ โอเค มา ขุดแถวๆนี้ครับ วันนี้เราไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแล้วล่ะครับโอเค ขอตัวคาไว้ตรงนี้ ได้เตาเผามาหนึ่งอันโอเค เอามาเผาไม้เดี๋ยวครับ โอ้มาสามอันเลยไม่มีอะไรจะเผา ประมาณ โอเค ได้ยังได้ยัง I have a bird เอาไม่ได้เลยดิ โอเคได้มาแล้ว I have a bar I have a กระทง ป่ะไปตัดไม้ มาเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปตอนที่ผมตัดไม้ได้สามสิบอันนะครับ ไป ผมไม่ไหวจริงๆนะ ไม่ไหวอ่ะขี้เกียจขุด ใจมันพอสุขสบาย มาวางช็อตก่อนเลย ขุดได้แค่เจ็ดอันขี้เกียจขุด ถึงสิบนาที ถึงสิบนาทีประมาณสิบนี่ นี่นะครับ ตัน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 เดี๋ยวด้านเจียน สิบที่ผมจุดคลิปแล้วนะสิบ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  นัวฮะ อ๋อ นี่ไงที่จะเพชร แล้วก็เป็นเยอะ I have a bar I have a กระทง ปากกะโฮ เนี่ยก็ไปทุบปิวเปล่าไปทุบปลูกต้นไม้แบบใหม่ครับนี่ น่ะนะครับพิงแล้ว ก็รอประมาณสักห้าวันครับแล้วมันจะตื่นมาเองโอ้ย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  ไม่น่าเก่งเลย อู้ ตื่นเล่นตื่นเล่น จะก้าวเกินแล้วต้องรีบไปก่อน อึ๊บตุ๊ตุ๊ตุ๊นู่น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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวละเอ้ยเจ็บคอ นะ บ๊ายบาย